ก็เทนะครับ เทมาเป็น นี่มัน Golden Experience ชัดๆ <laughs> จากสมองกลายเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับ อะไรครับนี่ โอเคสวัสดีกันด้วยผมบีจะมาเล่นเกม Mitoza นะ ก็เป็นเกมเจ้าเมล็ดสุดสร้างสรรค์นะ ก็มีตัวเลือกให้เลือกเลยนะ ตั้งแต่กระถางต้นไม้ไปจนถึงนกเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเลือกนกกันเลยนะ อ่า สร้างสรรค์จริงๆนะเกมนี้ผมชอบนะอ่ะไป นี่ครับมีเจ้านก อุ้ยน่ารักอะ ว่าไง เอาเฮ้ย <laughs> เมื่อกี้คืออะไร เอาเออ <laughs> เฮ้ยปักเหรอนี่ โอ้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 อ่ะ ลองเป็นไข่นะครับ <laughs> อะไรเอ่ย ไม่เห็นไข่เลย ไข่ใหญ่นะครับ อ่ะ อันนี้ ว่าไง โอ้ มาแล้ว ฝืบร้อยนะครับ โอ้ มีบั๊กเล็กน้อยนะ อุ้ย อะไรดี ไม่นะ อุ้ย น่ากลัวอยู่นะนี่ โอเค เอาเป็น นี่ครับ เปิดไข่นะครับ อุ้ย เฮ้ย เป็นเหรียญ <laughs> เป็นเมล็ดขนาดใหญ่เลย แล้วก็ อ๋อ ค่อยย่อส่วนแล้วก็เป็น นั่นแหละฮะ <laughs> อะไรครับนี่ โอ้ สร้างสรรค์มากเลยนะ ชอบชอบ โอเค เป็นนกเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย โอ้โห นกหายตัวแล้ว แล้วนกหัวขาดนิดหน่อยนะ โอ้โห มันบั๊กนะครับ ในเวอร์ชันมือถือนั่นนี่นะ อ่ะ เป็นไข่นะฮะ ไข่ล่องหนอีกแล้วนะ <laughs> แล้วก็ อ่ะ เทวดาเหมือนเดิม นี่ อุ้ย เปิดไฟติดแล้วฮะ ฝืบ อ่ะ โอ้ เป็นเจ้านี่แล้วนะกูแล้วขยับได้นะ แล้วก็เป็นนี่ครับ อ่ะ ด้านขวา อุ้ย เจ้าช้างเหยียบทำไม อุ้ย กลับมาเป็นเมล็ดแล้ว อะไรครับนี่ โอเคก็ อ่า ไปนกต่อนะครับ อืม โอเค แล้วก็ เออ ไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่ นี่ <laughs> ฟักไข่นะครับ อืม มันก็ ยมทูต เอ้ย เจ้านี่ อะไร เออ นี่ นี่ เออ โอ้โห ยมทูตล่องหนนะฮะ โอเค มันจะเปิดเป็นรูนะครับ แล้วก็ค่อยๆหย่อนลงไปนะฮะ อะไรเอ่ย เออ นี่ ก้อนเมฆ มาไหม อันนี้น่าจะไข่ป่ะ มันล่องหนนะฮะ <laughs> อันนี้พาก้อนเมฆมาแล้วนะฮะ ว่าไง ก็เนียบ เอาลมให้ ฟึบ มันตกมาเลย อ่า โอเคหล่นไปแล้ว <laughs> ลงไปแล้วนะโอเคกลับมาเป็นเมล็ดเหมือนเดิมนะครับโอ้โหเมล็ดพันธุ์นะครับ <laughs> Golden Experience <laughs> มอบสิ่งชีวิตทุกอย่างให้เป็นเมล็ดพันธุ์เฉยเลยนะโอ้โหโอเคไปที่ไข่เล็กนะครับ ฟุบโอ้ยวิสลิง ดีเจ้านก ไปนู่นเลยนะครับไข่เล็กแล้วก็เอานี่ไหน เอออะไรนี่ เอา เกิดอะไรขึ้นเอาเลือกช้างกับเป็ดได้เอาเป็ดดีกว่านะฮะ นี่โอ้ยแล้วเป็ดน้อยกองทัพเป็ดปับปับปับโอ้ไม่เอามีดสินะกลัว เออนี่ มาแล้วเหลือ ว่าไง อืม อืม บอกนะว่า เออเอา ปิเรามีเครื่องบิน แล้วก็กลับมาเป็นนั่นแหละครับ <laughs> เมล็ดพันธุ์ <laughs> อะไรครับนี่เอาไปนกต่อไปครับ อืม โอเคนกแล้วไข่เล็ก โอ้ยนี่ดีดไปเลย เอาเป็นตอนนี้แล้วว่าเอาขวานับนี่ นี่อู้มีเจ้ากระต่ายอู้น่ารักอะ ว่าไง อ๋อเต่าอู้ยังกับโอลาฟนะ <laughs> ไปแล้วนะฮะ อะไรนี่ อ่ะเผานะฮะ อืมเอา ตายลงไปเลยก็กลายเป็นเหรียญนี่นะอะไรครับนี่ โอเค นกนะฮะ อืม ไข่ ฟึบ แล้วก็ไปที่นี่ อ่ากระต่ายเหมือนเดิม โอเคโอเค ฟึบ อืมต่อกันข้างในอู้มีชีวิตนะแล้วก็ไปเลยนะครับเจ้าไข่อันนี้ก็เอานี่ครับตอกประตูอุ้ยตกใจ ลิ้นคนแล้วนี่อ๋อตอกประตูเป็นแครอทเจ้าต่ายก็ตายเข้าไปแล้วโอ้ลิ้นคนนั่นน่ะ โอ้แล้วกลายเป็นเมล็ดพันธุ์เลย <laughs> ผมอาจจะตกใจนะเจ้าลิ้นคนนี่โอเคเปลี่ยนเป็นกระถางต้นไม้นะฮะไป เอาในกระถางต้นไม้มีอะไร อ้าวกระถางร่อนหุ่นเวอร์ชันมือถืออะไรครับนี่ <laughs> โอเคอะ น้ำยา อืมเป็นต้นไม้กินคนนะครับหรือเปล่า อุ้ยไม่เอาแมงมุมอ่ะนะกลัวแมงวันครับ อีเหมือนเป็นต้นไม้กินคนนะ อะ เหมือนเจ้าแมงวันกินไปนะอ่ะไม้ตบยุงอุ้ยตัวใหญ่เลย อันนี้ตบแล้วนะฮะ <laughs> ไม่รู้เป็นไรบักนะครับอันนี้ครับลูกหัวกะโหลกนะฮะ ตึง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 โอ้การแสดงนะครับ อ๋อน่าสนุกนะผมอ่ะ อ่าจะแสดงอะไรครับวันนี้ อืมเวทีนะละครเวที อ่ะกดไลค์นะครับชอบนะครับโอ้โห เรียกว่าการแสดงนี้ดีมากเลยเจ้าแมลงวัน อืมถ่ายรูปไว้เลยนะแต่ว่าเป็นเมล็ดพันธุ์เหมือนเดิมนะอ่ะไปกระถางนะครับ โอเคเป็นต้นไม้นะแล้วก็เอออะไรนะ เอาเป็นนี่ดีกว่า รดน้ำนะครับ ใช่ครับรดน้ำเป็นดอกกุหลาบนะครับ โอเคโบลิ่งครับ ฟึบ โอ้โห โอเคแล้วก็นี่ อ่า นี่ยิ้มนะครับมีชีวิตชีวานะครับเจ้าโบลิ่งก็ <laughs> เออเอาแกนสมองของเขามาเลยนะ ฟักออกมาแล้วโอ้โห ก็อะไรนะนี่ป่ะ ปั่นเลยอ่ะโอ้โหไม่นะ โอ้โหหมดกันเลยแล้วก็เทนะครับ เทมาเป็น นี่มัน Golden Experience ชัดๆ <laughs> จากสมองกลายเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับ อะไรครับนี่ โอเคอะกระถางต้นไม้ อ่าก็ รดน้ำต้นไม้ <laughs> นี่ครับดอกกุหลาบนะฮะโอเคเป็นกล่องนะฮะ ข้างในกล่องเอากล่องล่องหน อืมเขียน โอ้กล่องล้นหนนะครับ <laughs> เวอร์ชันมือถือนะครับนี่นะ โอเคแล้วก็ อันนี้ อุ๊ยเจ้าหมีอะไร รักสิ อืมหลงรักเจ้ากล่องโอ้โหสวยงามโอ้โหน่ารักอ่ะ โอเคนั่นแหละความรักก็เป็นเมล็ดพันธุ์ <laughs> อะไรครับนี่โอ้โห <laughs> โอเคก็นั่นแหละครับแค่นี้แล้วกันนะก็เพื่อนๆสามารถลองโหลดไปเล่นกันได้เลยนะครับก็แบบเป็นเจ้าเมล็ดพันธุ์แสนสั้นๆนะครับแล้วก็อันนี้ก็เอามาเล่นคร่าวๆนะครับก็แบบมีตัวเลือกหลากหลายให้ได้เลือกกันเลยนะโอ้โห โอเคก็ พอกินแล้วสมควรแก่เวลานะครับก็นั่นแหละแปดนาทีแล้วเออก็ไปแล้วนะครับผมโอเคก็จบลงเพียงเท่านี้นะโอเคแล้วชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อคลิปต่อไปสวัสดีไปแล้วสวัสดีครับเย้